ครับ สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนครับผม สำหรับคลิปนี้บ่าวแหลมสิพาพี่น้องครับมาติดตามตัวเลขแนวทางนะครับเนาะ ของลาวพัฒนาครับพี่น้อง ครับ สำหรับตัวเลขแนวทางของลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ ท่านใดที่กำลังมองหาตัวเลขมองหาแนวทางครับผม ของงวดวันจันทร์ที่ 15 พฤษภาคม 2566 เนาะพี่น้องครับผม สำหรับคนที่กำลังรับชมคลิปนี้หรือว่าพี่น้อง FC ท่านใดนะครับเนาะที่กำลังครับผมเข้ามาเบิ่งคลิปอยู่ กะถือว่าครับพี่น้องมาบ่ผิดช่องเนาะพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้ครับพี่น้อง ในคลิปของบ่าวแหลมพารวย Channel ครับผม สิพาพี่น้องครับมาเบิ่งตัวเลขครับผม มาเบิ่งแนวทางเนาะครับเนาะ ครับพี่น้อง สำหรับงวดที่ผ่านมาครับผม มีพี่น้องท่านใดบ้างเนาะพี่น้องครับ โชคหมานเนาะครับเนาะ ครับ เลขบน 077 ครับพี่น้อง สำหรับเลขล่างเนี่ยออก 40 เนาะพี่น้องเนาะ ครับผม สำหรับตัวเลขแนวทางเนาะครับเนาะ ของสำนักที่บ่าวแหลมสิพาพี่น้องครับไปรับชมหรือว่าไปติดตามเบิ่งครับ บ่าวแหลมก็บ่ได้ งวดที่แล้วครับบ่ได้ลงให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะ สำหรับงวดนี้ครับผมพี่น้องท่านใดที่กำลังติดตามรับชมอยู่ครับ ก็คอยติดตามตัวเลขแนวทางไปนำกันครับผม ครับ สำหรับเลขลาวพัฒนาเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ท่านใดที่ครับเป็นแฟนคลับแฟนช่องของบ่าวแหลมอยู่แล้วก็อย่าลืมครับผม กดแชร์กดไลค์ออกไปครับ ให้พี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับ หรือว่าท่านที่เพิ่นยังบ่ทันได้ครับเป็นกดติดตามนะพี่น้องครับผม หรือว่าครับเข้ามาเป็นแฟนคลับแฟนช่องของบ่าวแหลมครับ ให้เพิ่นได้เห็นตัวเลขเห็นแนวทางนะครับเนาะ ครับ เพื่อเพิ่นโชคดีครับพี่น้องครับ ตัวเลขแนวทางนะครับเนาะ ครับ แชร์ออกไปเป็นวิทยาทานครับพี่น้อง ครับ สำหรับพี่น้องนะครับเนาะ ท่านใดที่ครับผมเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมครับพี่น้อง กดติดตามเอาไว้ครับ กดติดตามครับพี่น้อง บ่เสียหาย มีแต่ได้กำไรครับพี่น้อง ครับ เฮ็ดให้พี่น้องได้รู้ทันเนาะครับเนาะ ได้มีตัวเลขมีแนวทางครับผม ในการเอาไปเลือกซื้อเลือกหาครับผม ลาวพัฒนาครับพี่น้อง สำหรับท่านใดที่มองหาเลขรัฐบาลไทยก็บ่ผิดพี่น้องครับ ในช่องของบ่าวแหลมพารวย Channel ครับผม มีครับผม เลขรัฐบาลไทย ลาวพัฒนาครับ ลงให้พี่น้องครับได้รับชมเบิ่งตัวเลขแนวทางอยู่ทุกมื้อเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับครับผมพี่น้องนะครับเนาะ ที่กำลังรอคอยตัวเลขกะใจเย็นๆเด้อพี่น้องครับ รอพี่น้อง FC ครับผมของไทเฮาเข้ามาครับผม รับชมกันเยอะๆกันซะก่อนครับพี่น้อง บ่าวแหลมจะได้พาพี่น้องเนาะครับเนาะ ไปเบิ่งตัวเลขไปเบิ่งแนวทางครับผม ครับ สำหรับครับผม ผู้ใดที่ครับผม มักการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะครับ กะบ่ผิดพี่น้องครับ งวดที่ผ่านมาเนาะพี่น้องครับ ทางช่องของบ่าวแหลมครับ ได้ลงไปพี่น้องครับหลายสำนักเนาะพี่น้อง แล้วก็มีสำนักที่เข้าตรงๆเลยก็มีพี่น้องครับผม ครับ ยกตัวอย่าง อย่างเช่นพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะครับ สำนักของพ่อแต้มครับผม สำนักของ เซียนหนองคายครับพี่น้องครับ สองสำนักครับ อีกสำนักหนึ่งครับผม เซียนป่าตาลครับพี่น้อง เข้าเต็มๆ ครับผม ครับ ตรงๆ เลยพร้อมครับผม ครับ สองสำนักนี้ก็คือครับ ตัวเลขแนวทางครับผม เข้าตรงๆ สำหรับพี่น้องที่กำลังมองหาอยู่กะบ่ผิดหวังครับผม ครับ กะขอเชิญพี่น้องเนาะครับเนาะ ทุกผู้ทุกคนครับ ผู้ที่ชื่นชอบครับผม กับการเสี่ยงทายหรือว่าครับ การเสี่ยงโชคเนาะพี่น้องเนาะครับ หลายท่านเนาะครับเนาะ กะมีวิธีการเสี่ยงโชคแตกต่างกันครับผม อาจจะจุดธูปเนาะพี่น้องครับ วิธีหาตัวเลขหาแนวทางครับ หลายท่านกะฝันเอาครับพี่น้องครับ บ่มีอันใดผิดอันใดถูกเนาะพี่น้องครับ เป็นความเชื่อครับพี่น้องครับ ทุกอย่างเกิดขึ้นจากความเชื่อของไทเฮาครับผม หรือว่าครับ พี่น้องครับผม ฝั่งลาวเนาะครับเนาะ ครับ บ่าวแหลมก็ต้องขอบพระคุณพี่น้องครับผม บ่ว่าสิเป็นครับ ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาของแม่น้ำโขงครับ ที่เข้ามารับชมมาคอยกดติดตามครับผม เป็นกำลังใจ เป็นแรงเชียร์แรงใจครับ ทั้งช่องของบ่าวแหลมครับ ก็ขอขอบพระคุณพี่น้องทั้งสองฝั่งเนาะพี่น้องเนาะครับ สำหรับพี่น้องที่อยู่ใกล้เคียงครับผม บ่าวแหลมครับ บ่ว่าจะเป็นบ้านเดียวกันหรือว่าหมู่บ้านใกล้เคียง ก็ต้องขอขอบพระคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับ ที่ให้ความสนับสนุนเนาะครับเนาะครับ คนบ้านใกล้เรือนเคียงกันครับ ซึ่งการเฮ็ดงานของบ่าวแหลมกะครับ พี่น้องจะเห็นว่าทุ่มเทเต็มที่ครับพี่น้องครับ แต่ละมื้อก็สิหมกมุ่นครับ หรือว่าออกเฮ็ดงานเนาะพี่น้องครับ บ่ว่าจะเป็นรัฐบาลไทย ลาวพัฒนาครับ บ่าวแหลมสิแล่นงานอยู่ทุกมื้อครับ ตื่นขึ้นครับ เวลานอนกะคือทบทวนตัวเลขเบิ่งแต่ละสำนัก สำนักใดเข้า สำนักใดหลุด หรือเปรียบเทียบเนาะพี่น้องเนาะ เปรียบเทียบครับ ตัวเลข เปรียบเทียบแนวทางครับ เพื่อที่จะเอามาเสนอให้พี่ให้น้องครับผม รับชมรับฟังว่าครับ สำนักใดครับที่เข้า สำนักใดที่หลุดเนาะครับเนาะ ครับ งานของบ่าวแหลมคือครับผม ตามหาตัวเลข ตามหาแนวทางครับผม แหล่งที่เจ๋งๆ สำนักที่ดังๆ ครับ เอามาฝากพี่ฝากน้อง FC ทุกผู้ทุกคนครับ สำหรับพี่น้องครับ หลายท่านเนาะครับเนาะ เข้ามาแล้ว บ่าวแหลมก็ต้องขอขอบพระคุณพี่น้องครับ เข้ามารับชมนำกันครับผม สามารถพูดคุยกันได้เนาะครับเนาะ เข้ามาก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับบ่าวแหลมได้เนาะพี่น้องครับผม ครับ ว่ามื้อนี้บ่าวแหลมสิมีสำนักใดมาฝากพี่น้อง มีตัวเลขใดเนาะครับเนาะ ครับ หลายท่านอาจจะมองเห็นแล้วเนาะพี่น้องครับ สุยไปสุยมานำหมู่นี่แหละครับผม ครับ สำหรับตัวเลขเนาะครับ มื้อนี้บ่าวแหลมเอามาสองสำนักครับผม เอามาประชันกันให้พี่น้องได้เปรียบเทียบเบิ่งชัดๆ เลยครับผม ซึ่งเป็นสำนักที่ บ่ได้ขี้ร้ายขี้เหร่พี่น้องครับ เวลาเข้า เข้าเต็มๆ คือกันครับผม ตรงๆ คือกัน เลขวิ่งก็หลุดยากครับพี่น้องครับ เลขคำนวณครับ มีหลุดมีเข้าเป็นเรื่องธรรมดาเนาะครับเนาะ แต่ว่าส่วนใหญ่จะเข้าหลายกว่าหลุดครับพี่น้อง มา บ่าวแหลมสิพามาเบิ่งครับผม ครับ สำหรับตัวเลขแนวทางเนาะครับเนาะ วันจันทร์ครับพี่น้อง ที่ 15 พฤษภาคม 2566 กับลาวพัฒนา พ่อแหล่นอนนาครับผม สำหรับตัวเลขแนวทางของพ่อแหล่นอนนาบนล่างครับพี่น้อง วิ่ง 8 กับ 0 ครับ พ่อแหล่ให้มาที่ 8 กับ 0 ฝากพี่น้อง FC ทุกคู่ทุกคนครับ สำหรับสายวิ่งสายรูดก็อย่าพลาดกันนะครับ สำหรับครับผมตัวเด่นตัวเน้นของพ่อแหล่ครับผม 08 01 ครับ ฝากพี่น้อง FC ทุกคู่ทุกคนครับผม อย่าลืมตัวเด่นครับพี่น้องครับ สำหรับตัวรองกะ 83 85 81 06 ครับผม ครับ พี่น้อง FC ก็สามารถที่จะแคปหน้าจอเอาไว้ได้นะครับ เอาไว้ถ้าเบิ่งครับ เพื่อหลงลืมนะพี่น้องเนาะ ป้องกันการหลงลืมครับ มาเบิ่งสำนักต่อไปครับ ไอ้หนุ่มสวนยางครับพี่น้อง สำหรับตัวเลขของไอ้หนุ่มสวนยางครับผม บนล่างวิ่งรูด 2 กับ 6 เด่นที่ 2 ครับพี่น้อง สำหรับเด่นๆ ครับ จับคู่ก็จะมี 20 22 ตัวรองก็จะมี 21 62 61 60 ครับ สำหรับตัวเลขแนวทางของไอ้หนุ่มสวนยางนะครับเนาะ ฝากเอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนครับผม กับพ่อแหล่นอนนาครับผม ครับ พี่น้องสามารถที่จะแคปหน้าจอครับผม ครับ เพื่อที่จะเอาตัวเลขไปเปรียบเทียบกัน หรือว่าเทียบเคียงกับตัวเลขแนวทางของพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนที่มีอยู่ในใจอยู่แล้วครับ บ่าวแหลมขอฝากสองสำนักนี้เอาไว้พี่น้องนะครับเนาะ กับลาวพัฒนาครับผม ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ครับผม บ่าวแหลมก็ต้องขอตัวอำลาพาจากพี่น้องไปก่อน ก่อนจากกันครับผม ครับ ขออำนวยอวยพรให้พี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนโชคหมานร่ำรวย ถูกหวยรวยเบอร์กันในวันที่ 15 พฤษภาคม 2566 กับลาวพัฒนาตัวเลขแนวทางของพ่อแหล่นอนนา หนุ่มสวนยางครับผม ฝากเอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวแหลมต้องขอตัวอำลาพาจากพี่น้องไปก่อนครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม